ช้างพรุ่งนี้ตามความเชื่อในเรื่องของจันทร์ซ้อนจันทร์กับลอยกระทงยังไงบ้างคะ
คือต้องอธิบายว่าเหตุการณ์นี้มี2อีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือวันเพ็ญเดือน12นะครับวันลอยกระทงนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ความเชื่อในแบบไทยเนี่ยพระจันทร์เนี่ยสวยงามและมีพลังเยอะที่สุดคือความเชื่อของพระจันทร์เนี่ยมีหลายวัฒนธรรมคนจีนเนี่ยก็จะไปเชื่อในเชิงของวันไหว้พระจันทร์ซึ่งผ่านมาแล้วเดือน2เดือนนะครับแต่ว่าทางฝั่งบ้านเราเนี่ยก็จะเชื่อว่า
ค่ะ
วันลอยกระทงเนี่ยพระจันทร์เนี่ยจะให้พลังในด้านที่บวกกับคน นะครับ ด้วยความที่เป็นเรื่องของพระจันทร์และบังเอิญว่าลอยกระทงปีนี้ก็ไปตรงกับวันจันทร์
ค่ะ
มันก็เลยเป็นเรื่องของพระจันทร์ที่เกิดขึ้นในวันจันทร์
ก็คือเป็นจันทร์ซ้อนจันทร์
จันทร์ซ้อนจันทร์คือถ้าเกิดลอยกระทงไปตรงกับอังคารก็จะกลายเป็นจันทร์ซ้อนอังคารเกิดพุธก็จะเป็นจันทร์ซ้อนพุธแต่ว่าพอเกิดวันจันทร์ปุ๊บก็เลยเป็นจันทร์ซ้อนจันทร์แต่ทีนี้ ในเชิงความหมายมันก็เหมือนเป็นการ คะแนนคูณ2ก็คือ double พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ในวันจันทร์ด้วยนะครับแต่ว่า มันก่อนหน้านี้มันมีคอนเทนต์แปลกๆเข้ามานะครับเช่น ห้ามออกไปโดนแสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับใช่
คือผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรไปเข้าสิงคนไปทายอย่างนั้นนะคือจริงๆเนี่ย วันที่ห้ามโดนแสงจันทร์เนี่ย ในทางทฤษฎีคือวันที่เกิดราหูอมจันทร์
อืม
หรือว่าจันทรุปราคา
ค่ะ
นะครับพวกนั้นเนี่ยจะห้ามซึ่งมันจะมีอีกทีใน ปีหน้า
ค่ะ
นะครับดังนั้น วันที่27ที่จะถึงเนี่ย นะครับก็เป็นวันที่พระจันทร์สวยงามเราโดนแสงจันทร์ได้
ได้
แต่นี้ถามว่าโดนไปแล้วดีไม่ดีนะครับประเด็นก็คือว่า พระจันทร์เนี่ยเป็นตัวแทนของความมีเสน่ห์ นะครับเขาบอกว่าคนที่แบบ มีเกิดวันจันทร์เนี่ยอาจจะเคยได้ยินไหมจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีใครเกิดวันจันทร์ไหมในนี้ มีนะนะครับก็จะเป็นคนที่แบบชื่อห้ามมีสระ เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ ดังนั้นการไปอาบแสงจันทร์ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงอย่างที่มีพลังอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นการเสริมในเรื่องของเสน่ห์และเมตตาให้กับเรา นะครับหรือถ้าในเชิงแบบ ในแบบประเพณีโบราณบางทีเนี่ยเขาก็จะมีการอาบน้ำที่เขาเรียกว่าอาบน้ำเพ็ญ
ค่ะ
น้ำเพ็ญก็คือในคืนวันเพ็ญนะครับแต่อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่เราไปยืนอาบของเราเองนะคือเขาจะมีเหมือนแบบพิธีผมเชื่อว่าบางที่เขาก็จะจัดสถานที่จัดพิธีขึ้นมาแต่ว่าก็ดูสภาพอากาศด้วยนะคือเราอยู่อินทนนท์แล้วเราไปอาบน้ำเพ็ญเนี่ยมันเสน่ห์มันอาจจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับคือมันหนาวอ่ะนะครับก็เอาให้มันเหมาะสมกันแล้วกันหรือบางคนบอกว่าเอออาจารย์ ไม่ออกไปอาบได้ไหมกลัวหนาวอะไรเงี้ยนะครับกลัวยุงกัดเนี่ยก็ เราอาจจะเอาภาชนะสะอาดสะอาดแล้วก็ใส่น้ำไว้แล้วก็เอาไปวางไว้ตรง อาบแสงจันทร์ในคืนนั้น แล้วพอเช้า วันใหม่มาเนี่ยเราก็เอาน้ำนั้นอะมาล้างหน้ามา
อืม
ประพรมมาอาบอะไรเงี้ยก็ถือว่าเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยเป็นตัวแทนของธาตุน้ำด้วยถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของธาตุน้ำเพราะฉะนั้นการเอาน้ำไปวางมันก็จะเป็นสื่อที่ตรงกับพระจันทร์ก็คือจะได้น้ำด้วยได้พระจันทร์เต็มดวงด้วยแล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันจันทร์ด้วย
ก็ถือว่าเหมือนเป็นเคล็ดง่ายๆที่ทำด้วยตัวเองก็ได้
ทำด้วยเองก็ได้นะครับหรือว่าใครในเชิงประเพณีอยากจะขอเข้ามาพระแม่คงคาอะไรก็ตามเนี่ยท่านก็จะขอเข้ามาด้วยการเอากระทงไปลอยไว้ <laughs> ก็อันนี้ก็ แล้วแต่แต่ละคนกันละกันนะครับแต่ว่าฝากนิดนึงคือบางทีไอ้เรื่องแบบตัดเล็บตัดผมอะไรโยนลงไปก็อย่าไปทำเลยนะคือมันก็อย่าไปเพิ่ม
มันคือความเชื่อใช่ไหมคะ
อย่าแบบอย่าให้ขยะมันเยอะขึ้นอ่ะนะผมว่าก็เอาที่แบบพอดีพอดีก็แล้วกันนะครับ
แต่เรายืนยันว่ามันสามารถไปอาบน้ำกลางแสงจันทร์
ไปเดินเฉิดฉายได้ใช่ไหมคะ
ไปได้
ได้
วันจันทร์นี้
เลยไปได้เลยนะครับแต่ก็อย่าไปที่เปลี่ยวนะเนี่ยต้องระวัง คือพระจันทร์เต็มดวงอย่าไปที่เปลี่ยวนะอันตรายนะก็ดูให้มันเหมาะสมแล้วกันครับ
อย่างที่หมอช้างบอกวันจันทร์กับจันทร์ซ้อนจันทร์คือมันก็จะเป็นจันทร์คูณสาม
คูณ2คะแนนคูณ 2 คะแนนคูณ2ได้
สองอ๋อ
point คูณ2
แต่ในความเชื่อโบราณจำเป็นไหมคะว่าเราจะต้องทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ผมว่าก็แล้วแต่คนแต่เขาถือว่า อันนี้เป็นวันมงคล นะคือความจริงๆเนี่ยผมว่าโบราณมีเรื่องวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่เพราะว่าวันพระจันทร์เต็มดวงง่ายๆถ้าเกิดก่อนหน้านี้ฝนตกเราบางทีเราไม่เห็นพระจันทร์เนี่ย
ค่ะ
ถูกไหมพอตอนนี้คือจบกฐินเนี่ยจบกฐินแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอจบกฐินเนี่ยมันจะเข้าหน้าหนาวถูกไหมเพราะวันออกพรรษาคือจบหน้าฝนพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บอะ ท้องฟ้ามันจะแบบโปร่งๆพอเราออกไปดูพระจันทร์ในตอนหน้าหนาวเนี่ย
ก็จะเห็นพระจันทร์
มันจะเห็นพระจันทร์แล้วมันก็จะมีความสวยงามเกิดขึ้นหรือในบาง ตำนานก็จะเป็นเรื่องของความรัก คือบางคนเนี่ยไปขอพรให้คนรักคนเมตตากับแสงจันทร์
ค่ะ
เราก็จะเห็นบทกลอนของพระจันทร์กับเรื่องของความรักอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย
เป็นเรื่องราวเหมือนสุริยันจันทราเลยค่ะ
ใช่ เป็นแบบซีรีส์อย่างนี้ก็มี
ทำให้มีเสน่ห์นี่จริงแต่เรื่องโชคลาภนี่จริงไหมครับ
ก็เป็นคือสรรพคุณของพระจันทร์ในทางโหราศาสตร์หนึ่งก็คือพระจันทร์เป็นตัวแทนของผู้หญิงก่อน นะครับหรือผู้ที่มีจิตใจเป็นผู้หญิง นะครับ <laughs> นะครับไม่เดี๋ยวนี้มันพูดเพศไม่ได้ไงถูกไหม นะครับเอาที่เลือกตอนโตเนี่ยแหละนะครับคือพูดนะอันที่สองเพราะเป็นพลังหยินคือหมายถึงผู้หญิงอันที่สองคือเป็นตัวแทนของความสวยงาม นะครับความสวยงามอันที่สามเป็นเรื่องความรักความเมตตา คือรักก็ได้เมตตาก็ได้หรือแม้กระทั่งสุดท้ายก็คือเป็นในเชิงของโชคลาภ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยที่เขาไปขอพรเรื่อง โชคลาภกับพระจันทร์เนี่ยจะเป็นอีกกรณีหนึ่งคือนั้นเป็นวันพระจันทร์ดับ
อืม
เขาเรียกว่าวันอวมสีมันคนละอีเวนต์กันแต่อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขอพรในเชิงของความมีเสน่ห์ให้คนเมตตา
ก็คือ
อะไร
จันนี้ใครอยากมีเสน่ห์ก็
มันมีช่วงเวลาที่แบบว่าต้องอะไรไหมคะถ้าใครอยากเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองเพราะ
กี่โมงถึงกี่โมง
มันยากมากที่จันทร์จะซ้อนจันทร์ในระยะเวลาใดในของ
คือ ก็จริงๆส่วนมากเนี่ยเราจะแนะนำตอน 2 ทุ่ม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าองศาของพระจันทร์เนี่ยจะอยู่ในจุดที่เหมาะสมคือถ้าเราไปตอนตี 3อะไรเงี้ย
ก็น่าจะไปแล้ว
มันก็
มันเป็นจันทร์ตอนอังคาร
จะไปซ้อนอย่างอื่นแล้วมันไม่ใช่จันทร์ซ้อนจันทร์แล้ว
แล้วมันมีสิ่งที่ต้องห้ามทำไหมคะว่าห้ามทำสิ่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่นะเพราะว่าเป็นด้วยความที่เป็นอีเวนต์มงคล
ค่ะ
มันจะไม่ได้แบบมีข้อห้ามเหมือนพวกวันตรุษจีนอะไรพวกนั้นครับ
ค่ะ โอเค
แล้วอย่างจะจุดธูปอะไรอย่างนี้เห็นมีจุดธูป15ดอกอะไรอย่างนี้มันใช่
คือ ผมว่าดู PM 2.5 กันแล้วกัน คือถ้าฝุ่นมันเยอะก็ อย่าไปดมเลยนะ คือพระจันทร์เป็นเลขของพระจันทร์ไม่ได้ไปซื้อหวยนะคือเลขของพระจันทร์เนี่ยคือเลข
ค่ะ
2และเลข15
อ๋อ
เขามี2เลข
ค่ะ
นะ
215
ถ้าอ้าวมันต้องโต๊ดด้วย
<laughs>
เอาพูดไปพูดมากลายเป็นใบหวยไม่เอา
ตรงกับเลขทะเบียนแอนโทเนียเลย2112โอ้ย
เออ
เอาแล้ว ก็
อ่า
ลองดูของพวกนี้แล้วจะบุคคล
เดี๋ยวมาขึ้นมาล่ะ
โอเค
โอเคไหมโอเคค่
ค่ะ
โอเคนะโชคดีครับเฮงๆไหว้พระจันทร์
ะ ช้างขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ
ได้ครับตรงไหนดี
ตรงนี้ได้เลยไหม
ตรงนี้นะ